วันนี้อยู่กับช่อง หรือ TikTok ฮะ มันแต่งตัวมาจากไหนกันทุกคนตัวเลยดิ ผมจะแต่งตัวแบบนี้แต่มันไม่มี จริงๆผมพี่ไม่ดู ตอนนั้นผมจะเป็นพอมบี้ใช่ไหม แต่พิมพ์ไปดูมันมีแค่หัว <coughs> นี่ต้องมีแค่หัว เขาแต่งตัวมาจากไหน เสื้อมันก็ไม่มีแล้วทุกคนดู <coughs> ชิปอ่ะ เนี่ยทุกคนไม่ใช่เชื่อ ของคอมมี่เป็นอะไรไม่รู้ แต่เราก็จะไป ก็เอาไปนี่เป็นไข้นะ จะไปอยู่ข้างนอกให้ก็ได้ เฮ้ย เปิดแล้ว ชึบมาแล้ว <coughs> อารมณ์ตัวทำไมเนี่ย จะลองดูว่าเขาจะพิมพ์ภาษาไทย สองคน เอออะ ยัง เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย ไงวะ เฮ้ย เรื่องของมันเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อะไร ไม่ ทุกมันจะไป หนีหนีหนี มันตามมาไม่ถูกโอ้ชิบมันใครคิดวะ แล้ววันนี้นะผมจะมาพาไปสร้างบ้านอันล่าสุดหรือว่าไม่ค่อยล่าสุดแล้วไม่รู้ <laughs> แต่ว่า น่าจะ อันนี้ปะว่าฮาโลวีนแต่มันหายไปแล้ว อันนี้คือได้แล้วของผม <laughs> ใครอยากแอดมาก็แอดได้เลย ผมรับ แต่นี่เป็นหัวให้เลสปลอมนะฮะผมดูดีๆมันจะเห็นเป็นแบบ สีน้ำตาลอ่อนๆตรงนั้นอ่ะ ทุกคนก็จะรู้ นี่เข้าไปเลย ตู้เซฟอยู่ ที่ แล้ววันนี้เราจะปล้นบ้านคนด้วย <laughs> ไปกัน ก่อนอื่น ก็ทำตู้ ไปวะโอเค <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอเคไปต่อ ขี้มุกไหล ไปต่อเลย แล้วก็ดูก่อนแล้วก็ดู วะกี่เดียววะ ตักไป เอาอย่างว่ามาตรฐานของเราก็คือระเบิดกับถุงนอน ไป ว่าไป กี่เล่นดีซีซูโซสเตอร์ไปดีกว่า เว้ โอ้โหตกแล้วทุกคนไปเลยใครเนี่ยอ๋อ ขี่ อะไรวะเขาว่าเขาดี จะก็อยู่หนาปะจะได้โอเคเข้าไป อยู่ไหน เข้าไปแอบกดแอบกดทุกคน เห็นแล้วหรอปะ ไม่มาด้วยไปดีกว่าไปดีกว่าสวัสดีครับฟู เอ๊ะ ยาเขากูว้าไป ยายแล้วมาตัวเดียว ไม่ได้ ทุกคนจะไปตรงไหน น่าจะมีบ้านอยู่ตรงนู้น ขี่รถไปดีกว่า ขี่ม้าเอามาวันนี้ใช่ไหม ขึ้นไปดิ ปูด จีเบบี้ดับบักจีดับฮ่าฮ่า เอาอะไรกันนะ เดี๋ยวผมจะไปหาบ้านนะ <coughs> ก็เอาไป เสียไปนี้เพิ่งตื่นแล้วก็เป็นไข้นิดเดียว ไป เอาไปเลย เชื่อ โอ้แป๊บเดียว จิ้มจิ้ม อะไรวะจำทำไมเฮ้ย แฮปปี้อะไรวะ The Everything Digital Circus มาพิมพ์เพียง กูจะไปปล้นมึง กูจะไปปล้นมึงฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ตามมาหรอกมั้งโอเคไม่ตามโอเค ดู ฮ่าฮ่า แกรู้สินะว่าฉันจะทำอะไร ชิดะ ชิดะ ไปปล้นเลย ระเบิดไม่มา ไป ปล้นเลย ไปเลยเอ๊ะอะไรวะเนี่ยชิดะหลบหลบชิดะกิโตดิโตวู้ตัวแรก เออ หิวอย่างเงี้ย บ้านนี้มันเข้ายังไง วันนี้ก็ล็อกเหมือนกันเหรอได้ วันนี้ก็ล็อกแล้วก็เข้าได้หรือไม่ได้ไม่ได้ เข้าไปเร็วๆกินอะไรไป เจดึบเจดึบกด กดกด ไป เจดึบเจดึบเจดึบต้องจำได้ เล่นมันทุกบ้านแหละ บางบ้านก็ไม่เล่น เพราะว่า ไม่ได้เข้าได้ โอ้ย
เดี๋ยวกับพีที่ไหนน้ำแดง
สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย วู้